งานแต่งงานเริ่มขึ้นลักษมีนั่งอยู่จินตนาการว่าเป็นเธอกับริชีที่ทำพิธีกรรมแต่ก็เป็นเพียงแค่ฝันกลางวันของเธอเธอมองไปที่โต๊ะของทั้งสองตรงหน้าความรู้สึกก็ทิ่มแทงใจมาริชกาก็ฝันกลางวันว่ากำลังทำพิธีกับริชีเธอหันไปสารภาพกับเขาว่าเธอแทบที่จะรอแต่งงานกับเขาไม่ไหวแล้วเมื่อใดก็ตามที่เธอเห็นคู่เจ้าบ่าวสาวเธอมักจะจินตนาการว่าเป็นเธอกับเขาเสมอริชีเพียงพยักหน้าโดยไม่ได้แสดงความสนใจในคำพูดของเธอขณะที่ไฟค่อยๆลามผ่านผ้าม่านเสาสวิตช์บอร์ดและบางส่วนของมณฑปติดไฟแต่ก็ดูเหมือนไม่มีใครสังเกตเห็นมีสายจากคีรันมาริชกาก็ขอตัวไปคุยที่มุมอื่นคีรันถามมาริชกาว่าริชีโกรธเธอหรือไม่เธอบอกคีรันว่าเธอดีใจที่มาร่วมงานไม่เช่นนั้นลักษมีมีแผนที่จะพาริชีไปที่ไหนสักแห่งดีที่แผนไม่สำเร็จขณะที่ริชียืนขึ้นเพื่อแสดงความยินดีกับคู่แต่งงานไม่นานความโกลาหลก็ประทุขึ้นเมื่อทุกคนสังเกตเห็นควันและไฟที่ลุกโชนไปทั่วห้องโถงริชีและลักษมีทำหน้าที่พาทุกคนให้ออกไปจากห้องโถงอย่างปลอดภัยมาริชกากำลังเดินกลับมาที่ห้องโถงมีชายคนหนึ่งขว้างเก้าอี้อย่างสิ้นหวังโดนตัวเธอจนทำให้เธอล้มลงเธอตะโกนร้องให้ริชีช่วยริชีเองก็มองหาเธอเช่นกันเขาให้ลักษมีพาคนออกไปส่วนเขาจะตามหามาริชกาบริกรไปเปิดประตูทางออกลักษมีสั่งให้ทุกคนออกไปเพราะไฟลุกลามไปทั่วห้องโถงแล้วอาราบขอให้ลักษมีไปด้วยอรุณทตีบอกอีกไม่นานหน่วยดับเพลิงก็มาถึงขอให้ลักษมีออกไปด้วยกันลักษมีบอกเธอจะช่วยแขกคนอื่นๆก่อนขอให้ทั้งสองพาแขกออกไปอย่างปลอดภัยโครงเสาก็เริ่มล้มลงมาเรื่อยๆในขณะที่ห้องนอนนีลามคิดว่าแม่สื่ออันคาทำไมไม่โทรมาหาคาริชมามาที่นั่นโทรหาแม่สื่อแต่อีกฝ่ายก็ไม่รับสายนีลามบอกแม่สื่อคนนี้มีความรับผิดชอบแล้วค่อยโทรหาอย่าได้เพิ่งใจร้อนไฟลักษมีใช้ท่อนเหล็กยาวงัดเสาจนคนที่ติดอยู่สามารถรอดผ่านทางที่ปิดอยู่ออกไปได้มีเสาติดไฟต้นหนึ่งตกลงมาใกล้ริชีจนทำให้เขาล้มลงลักษมีร้องตะโกนจะไปช่วยเขาแต่เขาให้ลักษมีไปช่วยมาริชกาลักษมีเดินมองหาจนเจอมาริชกาที่อยู่ใต้เก้าอี้และเสากำลังล้มลงริชีก็ตะโกนบอกลักษมีช่วยดึงพาเธอออกมาได้ทันมาริชการู้สึกมึนงงไปชั่วขณะเนื่องจากตกใจลักษมีเขย่าตัวถามว่าโอเคไหม บอกมาริชกาว่าเธอยังมีชีวิตอยู่มาริชกากอดลักษมีแน่นเพื่อขอบคุณเธอที่ช่วยชีวิตลักษมีให้เธอออกไปจากที่นี่ทันใดเสาโครงเหล็กก็หล่นทิ่มแทงเท้าลักษมีทำให้เธอไม่สามารถจะไปช่วยริชีได้มาริชกาพยายามอย่างเต็มที่ที่จะดึงเสาออกจากร่างริชีเธอหันไปจับท่อนเหล็กแต่ท่อนเหล็กร้อนจึงได้เอาผ้ามาพันมือไว้จับท่อนเหล็กเพื่อจะงัดเสาที่ล้มทับออกจากริชีเธอบอกริชีว่าเธอไม่สามารถขยับเสาได้ในขณะที่ริชีขอร้องให้เธอปล่อยเขามาริชกาสังเกตเห็นว่าหลังคากำลังจะตกลงมาทำให้เธอตกใจริชีก็เริ่มจะไม่ไหวลักษมีดึงเท้าออกมาจากเสาที่ทิ่มแทงด้วยเสียงที่กรีดร้องและรีบเกลี่ยทางเพื่อไปช่วยเขาจนสามารถเข้าถึงตัวเขาได้เขาหมดสติไปลักษมีก็ตะโกนขอน้ำมาริชกาหันไปเห็นขวดน้ำที่พื้นรีบโยนให้ลักษมีลักษมีก็สาดน้ำใส่หน้าเขาริชีก็ลืมตาเธอบอกเราจะต้องไปจากที่นี่ ริชีตั้งสติได้มาริชกาขอให้ริชีรีบลุกขึ้นเพราะหลังคากำลังจะพังลงมาริชีลุกขึ้นตะโกนถามลักษมีว่ามาที่นี่ทำไมเธอบอกเธอจะต้องช่วยเขาเขาก็ถามว่าทำไมคุณถึงช่วยผมผมไม่ใช่สามีคุณแล้วทำไมคุณถึงเสี่ยงชีวิตเพื่อผมหลังคาจะพังลงมาลักษมีก็ถือท่อนเหล็กค้ำยันไว้ไม่ให้พังลงมาลักษมีถามว่าเราจะออกจากที่นี่ได้อย่างไรชิ้นส่วนหลังคาตกลงมาบนหัวลักษมีทำให้เธอสลบจะทรุดลงกับพื้นริชีก็รีบกอดประคองเธอไว้มาริชกาขอให้ริชีออกมาเพราะว่าหน่วยดับเพลิงมาถึงแล้วริชีตะโกนเรียกลักษมีและอุ้มเธอออกมามองเห็นเท้าที่พุพองเธอรีบพาเธอออกมาในขณะที่นักดับเพลิงมาถึงเพื่อควบคุมไฟและเป็นครั้งแรกที่มาริชกาไม่คัดค้านที่ริชีอุ้มลักษมีมาริชกาวิ่งออกมานอกโรงแรมตามมาด้วยริชีที่อุ้มลักษมีที่หมดสติอารับและอรุณธาตีถามมาริชกาเธอก็บอกไม่เป็นไรริชีกำลังพาลักษมีออกมามาริชกาเห็นริชีอุ้มลักษมีไปที่รถวางเธอที่เบาะและขับรถออกไปมาริชกาก็รีบไปขึ้นรถและขับตามไปส่วนที่ครอบครัวโอเบอรอยดาดีถามอายุธว่าทำไมถึงดูเศร้าเขาบอกกังวลเรื่องลักษมีกับอาราฟดาดีบอกเธอมั่นใจว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับลักษมีในวันนี้ถ้าการแต่งงานของลักษมีได้รับการแก้ไข เธอจะมีชีวิตที่ดีรออยู่ข้างหน้าอายุธขอให้ดาดีอธิษฐานต่อพระเป็นเจ้าให้ผู้ชายที่มาพบลักษมีนั้นเป็นผู้ใหญ่เล็กน้อยแต่แท้ที่จริงแล้วเขาเห็นว่าลักษมีรักเพียงริชีเท่านั้นและไม่รักใครเลยฝ่ายมาริชกาขับรถเธอนึกถึงที่ลักษมีเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเธอเธอคิดว่าเธอคงปล่อยให้ลักษมีตายไปแล้วแต่สถานการณ์กลับตาลปัตรเธอจึงรู้สึกขอบคุณลักษมีที่ช่วยชีวิตเธอแม้ว่าเธอนั้นคิดทำร้ายลักษมีมาตลอดก็ตามริชีขับรถมองเธอที่สลบอยู่เขาเครียดและโกรธมากเพราะลักษมีเสี่ยงชีวิตเพื่อช่วยเขาและมาริชกาเธอช่วยเขาจากเหตุการณ์ต่างๆและหลายครั้งเธอช่วยเขาอยู่เสมอเสี่ยงชีวิตเพื่อเขามาตลอดชีวิตของเธอนั้นมีค่ามากกว่าสิ่งใดทันใดตรงทางโค้งมีรถบรรทุกพุ่งมาเขาหักหลบเกือบชนเข้ากับต้นไม้ดีที่เบรกและดึงเบรกมือไว้ได้ทันหัวเขาก็โขกกับพวงมาลัยจนได้เลือดหันไปทางลักษมีก็รีบปรับให้เธอนอนเอนลงแต่หลังจากนั้นก็สตาร์ทรถไม่ติดเขาลงไปขอความช่วยเหลือรถที่จอดอยู่แถวนั้นแต่ก็ไม่มีใครเขาอุ้มเธอออกจากรถรอรถที่ผ่านมาไม่มีจึงได้อุ้มเธอไปตามทางหันมองดูเท้าที่ถูกไฟไหม้และบาดเจ็บเธอทำให้เขานึกถึงความทรงจำในอดีตที่เขานำกำไลข้อเท้าคู่หนึ่งมาให้เธอเขาชมเชยเธอที่ช่วยเหลือเขาในโครงการจนทำให้เขาชนะการประมูลลักษมีบอกว่าเธอไม่สวมกำไลข้อเท้าเพราะว่าครั้งหนึ่งพ่อแม่ของเธอนำมาให้เธอโดยไม่มีของบรานี่เธอจึงไม่สวมแต่กลับไปมอบให้บรานี่ริชีก็ถามว่าทำไมถึงไม่เคยบอกเรื่องนี้กับเขาริชีเมื่อสลัดความทรงจำเก่าออกไปริชีเห็นรถเข็นขายผักผลไม้อยู่ข้างทางจึงได้วางเธอลงและเข็นไปตามทางตรงไปยังโรงพยาบาลประจำเมือง หมอกำลังตรวจลักษมีบนเตียง จู่ๆภรรยานักการเมืองมาพร้อมกับลูกชายเธอที่นอนบนเตียงเข็นเข้ามาโดยมีอาการจามหมอวิ่งไปตรวจดูอาการพวกเขาภรรยานักการเมืองขอให้หมอตรวจดูลูกชายเธอเนื่องจากเขามีอาการจามตั้งแต่เช้าริชีเห็นดังนั้นริชีไม่พอใจขอให้หมอมาตรวจลักษมีก่อนเพราะว่าอาการหนักกว่าหมอบอกจะต้องตรวจครอบครัวนักการเมืองก่อนขณะที่หมอคนอื่นนั้นยุ่งอยู่กับการผ่าตัดหญิงคนนั้นไม่พอใจจึงมีปากเสียงกับริชีแต่ริชีก็ไม่เกรงกลัวโต้เถียงกับเธอเมื่อไม่ยอมริชีหันอุปกรณ์ทำแผลหยิบกรรไกรขึ้นมาขู่หมอด้วยชีวิตลูกชายรัฐมนตรีหมอตกลงและรีบไปตรวจลักษมี ริชีหันมาขอโทษหญิงคนนั้นและลูกชายเธอสำหรับพฤติกรรมที่ไม่ดีของเขาบอกกับพวกเขาว่าลักษมีนั้นมีความสำคัญต่อเขาเพียงใดหลังจากนั้นหมอก็พาลักษมีเข้าไปในห้องผ่าตัดหญิงคนนั้นรู้ถึงความรักที่แท้จริงของริชีที่มีต่อลักษมีโดยที่เขานั้นไม่เกรงกลัวภริยาของนักการเมืองอย่างเธอในขณะเดียวกันคาริชมาแจ้งนีลามว่าโรงแรมที่ริชีลักษมีไปเกิดไฟไหม้ต่างพยายามโทรหาริชีแต่เขาไม่รับฝ่ายมาริชกาที่ขับรถอยู่เริ่มกลับมาเป็นคนเดิมคิดว่าลักษมีอาจจะต้องการความเห็นอกเห็นใจจากริชีจึงได้มาช่วยตัวเธอเธอก็โทรหานีลามเพื่อสอบถามว่ารู้ไหมว่าริชีพาลักษมีไปโรงพยาบาลไหนแต่ก็ได้รู้ว่าริชีไม่รับสายของนีลามเช่นกันเธอบอกนีลามว่าเธออยู่ในงานแต่งงานด้วยทุกคนสบายดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บมีเพียงลักษมีเท่านั้นที่หมดสติและริชีก็พาเธอไปโรงพยาบาลมาริชกาคิดว่าเธอจะสืบให้ได้ว่าริชีอยู่ที่ไหนนีลามขอบคุณมาริชกาและวางสายนีลามบอกกับวิเรนดาและดาดีดาดีวิเรนดาอายุธต่างก็เป็นกังวลห่วงอาการของลักษมี